ผมอยู่กับคุณภิมุข สิมะโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุรนันท์ครับ
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี คุณภิมุขสบายดี
ก็สบายดีครับ
เห็นอยู่ในทีวีประจำเลย
ก็เดี๋ยวนี้มาทำบทบาทเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็มาช่วยท่านตรีก็ดีครับ
อืม
เพราะว่าได้ช่วยแก้ปัญหาหลายเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาปัญหาหลักแล้วล่ะทุกวันนี้นะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมหนักมากเพราะว่า
อืม จริงๆกระทรวงนี้มันมีสองส่วนไม่ใช่เหรอมันมีเรื่องทรัพยากร
ครับ
อนุรักษ์ทรัพยากรแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม
เรื่องสิ่งแวดล้อมใช่
มันแยกกันยังไงฮะ
คือเรื่องทรัพยากรก็จะหนักไปกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในปัจจุบันช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันรักษาส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม อืมอืม
เราจะป้องกันอย่างไรรณรงค์ไม่ให้สิ่งแวดล้อมมันเสียหายขึ้นนะครับ
อ่า อ่าพูดเรื่องอนาคตเนี่ยจริงๆวันนี้เชิญคุณภิมุขมาเรื่องเดียวเลย
ครับ
ไม่มีหนังฟอร์มใหญ่
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสอง
โอ้
นะครับวันอะไรโลกาวินาศอะไรเนี่ยนะ
ดูดูแล้วยังครับคุณสุนันท์ดูแล้วยัง
ดูแล้วแล้วก็ผมก็ดีพอดีได้เห็นหนังสือของคุณชัชรินทร์ชัยวัฒน์มาเล่มหนึ่ง
อ๋อมีเขียนไว้เหมือนกันนะฮะอืม
สองศูนย์หนึ่งสองวันพลิกชะตาโลกมีทฤษฎีต่างๆที่พูดว่าโลกมีการทำทำนายของชาวมายันซึ่งอยู่ในหนังด้วยนะทฤษฎีบางทฤษฎีที่บอกว่าโลกมันอาจจะมีปัญหาในปีนั้นในหนังเนี่ยเขาบอกว่าดาวเคราะห์เก้าดวง
ครับ กำลังจะ มาเรียงตัวกันอะไรเงี้ยนะครับ
ตรงกัน นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ก็มีพลังงานพิเศษออกมา
ครับ ใช่
เกิด surge ขึ้นมาเป็นไปได้ไหมคุณภิมุข
ครับคือ คือดูปีคศแล้วน่ากลัวมากเพราะว่า
แล้วมันใกล้มากนะ
อีกสามปีเท่านั้นเองถ้าอีกสักห้าสิบปีมันยังว่าไปอย่าง
เออ ปีหน้าเนี่ยสองศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วนะเพราะฉะนั้นอีก
ครับมันก็เข้าแล้วนะฮะคือโอกาสเป็นไปได้เนี่ยมันคงมีเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่คศที่จะถึงนี้นะครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดอีกแค่สามปีเท่านั้นเอง
สองสามปีเนี่ย อ่า แน่นอน นะฮะ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องเรียนท่านผู้ชมกันคุณสุรนันท์ว่าทางกระทรวงเราเนี่ยก็ดูแลเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดแล้วก็เราคุยกันนะครับว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรนี่เราไม่นับเรื่องดวงดาวที่มันเรียงตัวกันนั่นเป็นเรื่องอีกดาราศาสตร์นั่นว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม อ่า ฮะ ครับ
แต่ถ้าเอาเฉพาะเรื่องโลกร้อนนี่คือต้องเรียน ง่ายๆให้เข้าใจกันนะครับว่าปัญหานี่มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโลกเรามันร้อนขึ้นถูกไหมฮะ
อ่า
นี่ถามว่ามันร้อนขึ้นจากอะไรเราอยู่ทุกวันก็ร้อนอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ เมืองไทยนี่ไม่ต้องพูดโลกร้อนร้อนมานานแล้ว
ร้อนมานานอยู่แล้วที่นี่
อืมแต่มันไม่ได้ร้อนอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ร้อนในเชิงอย่างนั้นคือคำว่าโลกร้อนหมายถึงว่าเราเนี่ยปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันนะครับก๊าซเรือนกระจกไม่ว่าจะเกิดจากการอุตสาหกรรม
ครับ อืม อืม
ขับรถยนต์นี่ก็ใช่นะครับ
อืม
เปิดแอร์นี่ก็ใช่ที่เราอยู่ทุกวันนี้เปิดไฟเปิดอะไรนั่นก็ใช่เพราะผลิตไฟฟ้านะครับก๊าซมันขึ้นไปมันทำให้โลกเราเนี่ยถูกปกคลุมด้วยก๊าซเรือนกระจก
อืม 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 อืม
แทนที่แสงแดดเวลาส่องลงมาที่พื้นโลกเนี่ยมันจะสะท้อนออกไปด้วยปริมาณที่เหมาะสมทำให้โลกมันอบอุ่นและอยู่ได้ไม่เหมือนดาวดวงอื่นพอดีพอดีเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเราอยู่กันแบบนั้น
อืม พอดีพอดี อ่า ครับ
ปรากฏว่าช่วงหลังนี้อุณหภูมิมันสูงขึ้นผิดปกติเพราะว่าก๊าซตรงนี้มันปกคลุม
อืม อืม
มันขึ้นไปได้ไม่หมดขึ้นไปแล้วก็ซ้อนสะท้อนไปสะท้อนมาเป็นเหมือนก๊าซเรือนกระจก
อ๋อมันไอความร้อนมันก็อยู่ข้างในนี้
อยู่ข้างใน
นะฮะ
เขาบอกร้อยปีที่ผ่านมาในอุณหภูมิของเราเนี่ยมันเฉลี่ยสูงขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นเององศาซีแต่ยี่สิบห้าปีหลังเนี่ย
ศูนย์จุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด องศาซี
โอ้โหหลายเท่า
แสดงว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆนี่มันก็เกิดคำถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงโลกร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วมันยังไง
เร็วขึ้น อืม ก็อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันก็เกิดปัญหาอย่างนี้ครับก็คือว่าน้ำแข็งเนี่ยมันละลาย
อืม อืม
เราเนี่ยพูดกันเยอะมากว่าน้ำแข็งละลายนะครับเราก็นึกแต่เรื่องน้ำท่วมโลก
อืม ครับ
จริงๆมันมันอาจจะต้องคุยกันไกลกว่านั้นก็คือว่าโลกเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำหนักต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูเขาเรื่องน้ำแข็งเรื่องน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ อืม
ทีนี้เนี่ยเมื่อน้ำแข็งบนภูเขาสูงๆมันละลายเนี่ย
อืม
มันทำให้น้ำหนักโลกมันเปลี่ยน
อืม
ผมอยากจะยกตัวอย่างมีลูกเล็กๆนะครับอาจจะยกตัวอย่างเป็นลูกโลกเห็นในรายการพอดี
พอดีไม่มีลูกโลกมาแต่เป็นลูกกลมๆเนี่ย
สมมติภูเขามันอยู่ตรงนี้นะครับมันมีน้ำอยู่ข้างบนของมันน้ำแข็งเนี่ย
ครับ อืม
สักล้านตันหมื่นตันแสนตันก็แล้วแต่เนี่ยวันหนึ่งมันละลายเนี่ยมันก็เปลี่ยนถูกไหมฮะน้ำหนักมันก็ไหลไปอยู่อีกทางหนึ่ง
อืม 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 อ๋อ
พอน้ำหนักไหลไปอีกทางหนึ่งเนี่ยเราอยากให้ดูมันเหมือนโลกหมุนหรือลูกข่างหมุนเนี่ยครับถ้าเราเอาดินน้ำมันมาแปะให้มันเพิ่มน้ำหนักอีกทิศหนึ่งเนี่ยมันจะไม่หมุนอย่างสมดุลแล้วนะฮะ
ฮะ มันจะมันจะเบี้ยวเบี้ยว
มันจะเบี้ยวๆบูดๆ
ฮะ
ทีนี้เนี่ยโลกเราจริงเนี่ยมันเก่งกว่าลูกข่างในลูกใบนี้
อืมอืม
มันสามารถปรับตัวมันได้เพื่อให้สมดุล
อืม
ทีนี้การปรับเนี่ยถามว่าทำยังไงถ้าอุณหภูมิมันเปลี่ยนไม่มากการละลายของน้ำแข็งมันไม่มากนักเนี่ยเขาก็ปรับโดยวิธีการขยับเปลือกโลก
พอเข้าใจละอ่ะ
ฮะขยับเปลือกโลกก็คือว่าโลกเรามันมีเปลือกโลกสิบห้าแผ่นเขาอาจจะพอน้ำหนักตรงนั้นเปลี่ยนเขาก็ขยับเอียงตัวเขาหน่อยเลยหน่อยเพื่อให้น้ำหนักมันสมดุลหมุนได้อย่างสมดุลพวกเราอยู่กันได้ทีนี้ในการขยับเปลือกโลกนี่แหละมันเกิดภัยพิบัติ
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างเช่นถ้ามันเคลื่อนกันแนวนี้ก็เกิดแผ่นดินไหวเกิดเป็นสิ่งที่เราเห็นเห็นขึ้นมา
อย่างวันอย่างที่เราเกิดสึนามิเนี่ยเพราะเปลือกโลกขยับ
ใช่ฮะ สึนามิเขาบอกมันเคลื่อนแนวนี้เหมือนเหมือนเอาเรามือเข้าไปในบ่อน้ำเราขยับแนวนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้น
อ่า
ทีนี้โลกเนี่ยมันเคลื่อนนิดเดียวเนี่ยแต่แรงที่มันเกิดส่งผลมาสู่ชายฝั่งเนี่ยมันสูงมาก
เพราะเพราะมันใหญ่มาก
ใหญ่มากเนี่ยคือคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ทีนี้ปัญหาไปไกลกว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยก็คือการปรับแบบนี้เราก็เห็นแล้วว่าทุกวันนี้ภัยพิบัติมันถี่ขึ้นมากขึ้นก็เกิดจากการปรับตัวของแกนเปลือกโลกเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ปัญหาว่าถ้าน้ำหนักมันเปลี่ยนเร็วกว่านี้ล่ะก็คือเหมือนโลกมันร้อนเร็วกว่านี้การละลายมันอยู่ในอัตราเร่งกว่านี้เนี่ย
อืม ไอ้ตัวทุกอย่างมันหนักขึ้น
ใช่การขยับเปลือกเนี่ยเขาบอกมันไม่ทันแต่โลกเราก็ยังเก่งกว่านั้นอีกเขาบอกว่ามันก็ยังไม่สลายไปนะครับเขาใช้วิธีขยับแกนตัวเองเลย
มันเร็วขึ้น อืม ฮะ
อย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะ
ธรรมชาติมันจะขยับของมันเลยใช่ไหม
ฮะใช่เกิดมันมาปูดตรงนี้เขาขยับแกนตัวเองมาเลยเพื่อให้มันสมดุล
อ๋อที่เขามีที่ข่าวออกมาบอกแกนโลกจะเปลี่ยนแกนโลกจะเปลี่ยนเนี่ย
ใช่นี่แหละครับครับนี่แหละฮะ
ไม่ใช่โหราศาสตร์นะอันนี้คือ
ใช่ ฮะ
วิทยาศาสตร์เลย
ใช่นี่ขยับแกนถามว่าเกิดอะไรขั้วโลกเหนือเคยอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะพอขยับแกนเนี่ยมันก็ขยับมาสักห้าโลสิบโลร้อยโลพันโลแล้วแต่
ครับ อืมอืมอืม
ประเทศที่ไม่เคยหนาวก็หนาวขึ้น
อืม
ที่เขาพูดกันเล่นๆว่าเมืองไทยอาจหิมะตกก็คือเรื่องนี้ครับคือถ้าแกนขั้วโลกเหนือมันขยับมาเรื่อยๆสักวันอาจจะถึงประเทศไทยก็ได้
ฮะ อืม
มันก็หิมะตกได้
เออ
เพราะฉะนั้นการขยับแกนโลกเร็วๆเนี่ยก็คือว่าประเทศไม่เคยหนาวก็หนาวมาก
ครับ
ประเทศไม่เคยร้อนก็ร้อนจัด
อืม
มันก็ส่งผลไปถึงมนุษย์เรารวมทั้งระบบนิเวศทั้งระบบเลย
ครับ
คุณนะคุณแมลงตัวหนึ่งเนี่ยเคยอยู่ในอุณหภูมิเหมาะสมแบบนี้เมื่ออุณหภูมิมันเปลี่ยนแมลงในประเทศนั้นจะอยู่ไม่ได้
อืม ก็อยู่ไม่ได้
แมลงตายตัวที่เคยกินแมลงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันมันก็ไปเรื่อยๆเนี่ยฮะที่ที่ที่บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
อยู่ไม่ได้อ๋อเป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้นเมืองไทยที่เคยเป็นเมืองเกษตรอุดมสมบูรณ์อย่างนี้
ก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะอุณหภูมิ
วันดีคืนดีหิมะตกก็มันก็ไม่เกิด
มันก็ต้องเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอุตสาหกรรมถูกต้องครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโลกเราเพราะนั้นเนี่ยโลกร้อนมันคือเรื่องนี้นี่เอง
ข้าวเคอก็อาจจะปลูกไม่ได้ อืม อืม เรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญ
ถ้ามันร้อนเร็วขึ้นมากๆเนี่ยก็ไปถึงจุดนั้น
เพราะฉะนั้นเอากลับมาเรื่องหนังนิดหนึ่งมันอยู่บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
นะฮะ ใช่เพราะว่าถ้าเกิด เปลี่ยนอย่างผมบอกในเปลือกโลกมันขยับเร็วๆเนี่ยภัยพิบัติก็เกิดแบบในหนังได้นะครับ
อ่าแต่ในหนังมันโอเวอร์ไปเร็วไปนิดนึงไหม
ก็เราก็พูดไม่ได้ว่าโอเวอร์หรือไม่เพราะถ้าจุดหนึ่งอย่างผมบอกเกิดโลกมันปรับตัวเองไม่ได้จริงเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด
อ่า ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปตกใจอย่าเพิ่งตกเพราะเพราะ
อย่าเพิ่งไปตกใจแต่มันทฤษฎีมันเป็นไปได้
ทฤษทฤษฎีมันมีพื้นฐานแต่หนังเขาต้องทำให้ท่านดูจบในสองชั่วโมงกว่า
เป็นไปได้ ครับ ฮะ
ได้ได้ตื่นเต้น
ฮะ <laughs> ใช่
โลกแห่งความเป็นจริงล่ะเคยมีการคุยกันไหมว่าจะป้องกันยังไง
ครับ ที่คุยกันกับนักวิชาการกับทาง
ครับ
ผู้ที่รู้ในเรื่องนี้นะครับก็บอกเชิงทฤษฎีเนี่ยยังไงเราก็ห้ามไม่ได้หรอกเรื่องโลกร้อนมันคงขยับไปมากขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราพยายามรักษาระดับอัตราเร่งของมันเนี่ยให้น้อยที่สุดอย่างที่ผมบอกร้อยปีมัน
อืม
ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยเรามาทำอย่างไร
ฮะ
ยี่สิบห้า ปีมันตั้งตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด
แต่จี ยี่สิบ ที่เขาประชุมที่พิตสเบิร์กที่นายกอภิสิทธิ์ไปในฐานะประธานอาเซียนเนี่ย
ครับครับ ครับ
เขาก็ไปตกลงกันไม่ใช่เหรอว่า
ไปตกลงกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราดูทางตัวเลขเนี่ยนะครับมันก็ยังสูงขึ้นเพียงแต่ว่าเราพยายามให้มันสูงขึ้นในอัตราที่มันเร่งน้อยลงเรื่อยๆเหมือนโรงงานทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่แอร์ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่แต่ขอให้เพิ่มในอัตราที่มันน้อยลงหน่อย
มันจะต้องช่วยกัน อืม ฮะ คือ
มุดปีแล้วเคยเพิ่มร้อยเครื่องปีนี้ขอเพิ่มสักสิบเครื่องก็พอห้าสิบเครื่องได้ไหมสามสิบเครื่องได้ไหมอะไรเงี้ยค่อยๆลดลงไป
ค่อยๆลดไปเพื่อที่ไม่ให้โลกมันปรับเร็วเกินไป
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันเราอาจจะมีการสร้างนวัตกรรมทางพลังงานใหม่ๆที่มันทำให้เราไม่ต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นมามากเหมือนปัจจุบันก็ได้นะครับ
อืม อืม แล้วผมได้ยินว่านอกจากนั้นแล้วเขาจะไปประชุมอะไรที่โคเปนเฮเกนอะไรกันอันนั้นนั่นคืออะไร
คือทุกปีเนี่ยเขาจะมีประชุมเรื่องเอ่อ climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศนะครับทุกปีปีนี้จัดที่เดนมาร์กโคเปนเฮเกน
ครับ อืม อืม อืม
ปีหนึ่งเนี่ยนะครับมีผู้เข้าร่วมสัมมนาหลายหมื่นคน
ครับ
มาจากทั่วโลกเลยนะครับปีนี้ก็เห็นว่าทางไทยเราไปท่านนายกก็อาจจะไปนะครับ
ครับ
ในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคม
ธันวาเขาบอกว่าคราวนี้จะเป็นครั้งใหญ่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นครั้งใหญ่แล้วทุกปีส่วนใหญ่ก็จะซีเรียสมากตกลงอะไรกันไม่ค่อยได้เขาบอกประชุมบางทีล่มก็มีนะคุณสุรนันท์เพราะว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์หนักมากเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็พยายามจะคุยกันว่าให้คนนั้นลดอย่างนี้คนนี้ลดอย่างนั้น
นะฮะ ออกไปชี้หน้ากันว่า
ไปชี้หน้ากันว่าทำไมคุณไม่ลดทำไมทางนี้ลด
คุณทำผิดอ่า จะมาบังคับให้เราลด
ถูกครับ
เขาบอกอเมริกาเนี่ย
ฮะ
ประเทศยักษ์ใหญ่อะอุตสาหกรรมเขาจะบังคับให้ประเทศเล็กๆลด
ใช่ ใช่แล้วตัวเองก็อาจจะมีปัญหา
ประเทศเล็กๆบอกว่าลดได้ไงในเมื่อตัวใหญ่ทำ
ครับ ครับถ้าคุยเรื่องนี้ก็ต้องไปถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตด้วยที่บอกเพราะประเทศพัฒนาแล้วเขาบอกว่าเอางี้เขาลดไม่ทันเขาขอไปซื้อคาร์บอนเครดิตจากประเทศพวกเราได้ไหม
อ๋อ อืม อืม
เราก็รู้สึกเอ๊ะมันไม่แฟร์เนี่ยพวกคุณพัฒนากันเต็มไปหมดแล้วก็เกิดสิ่งแวดล้อมเราไม่ให้เราปลูกป่าอย่างเดียวเราไม่ได้พัฒนาประเทศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตกลงกันยากมาก
ฮะ ฮะ ถ้าอย่างนั้นเรามองในกรอบเล็กลงหน่อยคุณภิมุขในกรอบเล็กของประเทศไทยเองเนี่ยอย่างสมมติอย่างสมมติก็มีอาจารย์หลายท่าน
ครับ ครับ ครับ
ผมเคยคุยกับดรสมิทธธรรมสาโรจน์เนี่ยท่านก็ยืนยันว่า
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยน้ำมันจะต้องท่วมกรุงเทพ
ครับ
ชายฝั่งทะเลไทยเนี่ยจะต้องมีปัญหา
อืม
นะครับ
อืม
ผมก็เข้าใจนะเคยศึกษากับกรมอะไรนะกรมพัฒนาชายฝั่ง
อืม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับ
ทรัพยากรชายฝั่งอ่าเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำปลูกป่าชายเลนทำอะไรอยู่
ครับ ครับ
มันจะทันไหม
คือเราต้องดูก่อนว่าเรามีส่วนกับโลกเท่าไหร่นะครับทุกวันนี้ประเทศไทยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่า
ไม่เยอะ
เราก็ต้องทำในกรอบของเราแล้วก็ต่อให้เราไม่เยอะแต่พอประเทศเยอะเขาทำไปมากๆเนี่ยมันก็ส่งผลมาสู่เราอยู่ดีแต่เอาละอย่างคุณสุรนันท์ว่าเราก็ต้องทำกรอบของเราไป
อ่า อ่า อันนั้นก็มีผล เอา